ในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันในเรื่องโวหารในการเขียนนะคะ ความหมายของการเขียนนะคะนักเรียนก็คือการถ่ายทอดความรู้ความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะถ่ายทอดเรื่องราวตลอดจนประสบการณ์ต่างๆนะคะโดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดไปยังผู้รับนะคะเขาถึงเรียกว่าเป็นการเขียนถ้าไม่มีตัวอักษรเนี่ยก็จะไม่เรียกว่าเป็นการเขียนนะคะ ก็จะต่างกับการพูดถ้าเป็นการพูดก็จะพูดถ่ายทอดความรู้ความคิดได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นการเขียนเนี่ยจะต้องผ่านตัวอักษรนะคะถึงจะเรียกว่าการเขียน นักเรียนคิดว่าการเขียนมีความสำคัญอย่างไรคะ คิดว่าการเขียนมีประโยชน์ไหมหรือไม่ไม่ต้องเขียนค่ะพูดอย่างเดียวก็ได้หรือยังไง เราคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าการเขียนมีประโยชน์ค่ะ
อ่าการเขียนมีประโยชน์แสดงว่าธนพันธ์ชอบเขียน <laughs> นะคะเพื่อนคิดว่าการเขียนมีประโยชน์นะคะเนี่ยการเขียนก็มีประโยชน์เหมือนที่เพื่อนบอกนะคะอาจจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวไปยังผู้อ่านได้โดยตรงนะคะตามความต้องการของเราเป็นการแชร์ประสบการณ์ของตนเองนะคะโดยการบอกเล่าผ่านการเขียนนะคะซึ่ง งานเขียนที่ดีนะคะจะต้องผู้เขียนเนี่ยจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนเราจะใช้ประสบการณ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะบางอย่างมันก็ต้องควบคู่ไปกับความรู้ด้วยเราถึงจะถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องไหนที่เราจะเขียนแต่เรายังไม่รู้นะคะเราสามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจนเราคิดว่าเรากระจ่างแล้วก็นำมาเขียนเพื่อถ่ายทอดนะคะแล้วก็นำมาปรับ กับประสบการณ์ของเราด้วยก็ได้นะคะ อ่ะนะคะหลักในการเขียนนะคะดูข้อแรกเลยก็คือจะต้องมีความถูกต้องแน่นอนมันเป็นความการเขียนใช่ไหมคะการใช้ภาษาก็ต้องถูกต้องด้วยนะคะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการใช้คำประโยคหรือสำนวนนะคะ มีความกระชับและเรียบง่ายใช้ภาษาที่ผู้อ่านสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะกระชับความในที่นี้ก็คือไม่เขียนอ้อมไปอ้อมมานะคะ บางที อย่างเช่นในลักษณะของเวลานักเรียนเขียนเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะคะครูบางท่านเนี่ยจะกำหนดจำนวนหน้าใช่ไหมคะกำหนดจำนวนบรรทัดใช่ไหม คิดว่านักเรียนเนี่ยในที่เนี้ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ยจะต้องมีนะคะ ก็คือเมื่อมีการกำหนดจำนวนหน้าและนักเรียนจะเขียนวนไปวนมานะคะ ประเด็นก็คือประเด็นเดิมแต่เขียนวนไปวนมาเพื่อให้มันได้จำนวนหน้าหรือจำนวนบรรทัดที่คุณครูกำหนดไว้ใช่ไหมนะคะก็อาจจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกงงๆนะคะทำให้ เนื้อหาของเราไม่มีความชัดเจนแล้วก็ไม่กระชับนะคะ ต่อมามีความประทับใจนะคะความประทับใจเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าการใช้คำของเรานะคะการใช้คำการใช้โวหารหรือภาพพจน์ต่างๆนะคะการสรรคำหลักคำให้มันดูสละสลวยนะคะ มีความไพเราะในการใช้ภาษานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะภาษาก็จะต้องมีความสุภาพนะคะมีความประณีตในการเขียน นะคะก็คือมีการเรียบเรียงไว้ดีแล้วนะคะ ต่อมามีความรับผิดชอบในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราจะต้องแสดงความคิดเห็นอย่างสมเหตุสมผล นะคะบางอย่างบางเหตุการณ์เนี่ยในการเขียนเนี่ยอย่างเช่นการเขียน วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะคะเราจะวิพากษ์วิจารณ์เราก็จะต้องมีการแสดงความคิดเห็นอย่างสมเหตุสมผลด้วยนะคะไม่ใช่เอาแต่เข้าข้างตัวเองอย่างเดียวนะคะก็ต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมนะคะ ต่อมามาถึงในเรื่องของเรานะคะที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือการใช้โวหารในการเขียน นะคะแน่นอนคำว่าโวหารหมายถึงถ้อยคำที่สละสลวยนะคะมีความเหมาะสมและเลือกสรรมาเป็นอย่างดีนี่มีคำว่าสละสลวยแล้วก็เลือกสรรมาอย่างดีแล้วนะคะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดและก็ความรู้ของเราเนี่ยรวมไปถึงจินตนาการของผู้เขียนให้มันมีความกว้างไกลออกไปบางคนที่เขียนมาจินตนาการกว้างไกลมากจน เราไปไม่ถึงเขาก็มีนะคะ มาดูโวหารที่เราจะต้องจดจำกันนะคะจะมีอยู่ห้าประเภทนี้นะคะหนึ่งคือบรรยายโวหาร เคยได้ยินไหมนะคะบรรยายโวหารพรรณนาโวหารอุปมาโวหารเทศนาโวหารแล้วก็สาธกโวหาร เคยได้ยินห้าชื่อนี้บ้างไหมคะนักเรียน
เคยค่ะ
อ่าเคยแสดง
เคยค่ะ
แสดงว่าเราจะต้องเป๊ะมากนะคะปิยฉัตร <laughs> อ่านะคะมาดูประเภทแรก อ่าบรรยายโวหารเขาบอกว่าเป็นการอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือได้พบเห็นมาอย่างถี่ถ้วนนะคะ อาจจะเป็นการเขียนรายงานการเขียนเล่าเรื่องนิทานตำนานต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบรรยายมีลำดับขั้นตอนนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยนะคะ การบรรยายเนี่ยมันจะแตกต่างจากพรรณนาโดยชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้คำต่างๆนะคะตัวอย่างยายพริมมีอาชีพขายผักผลไม้และของกินจุกจิกอีกหลายอย่างเช่นพุทราแผ่นและเครื่องจันอับ วันหนึ่งวันหนึ่งยายพิมก็พายเรือออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อพายเรือเร่ขายของไปจนตกบ่ายจึงกลับบ้านเนี่ยนะคะเป็นการบรรยายว่ายายพริมยายพริมนะจ๊ะไม่ใช่ยายมิมนะจ๊ะเขาทำอาชีพอะไรนะคะก็เป็นการบอกเล่า นะคะ โดยไม่ได้มีการสรรคำอะไรมากมายนะคะก็ใช้คำ ธรรมดานี่แหละนะคะในลักษณะการเขียนบรรยายนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวว่าเนี่ยเขาออกไปขายของตั้งแต่เช้าบ่ายจนถึงได้กลับบ้านนะคะ ต่อมาตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยายโวหารเหมือนกันนะคะเป็นการเล่าเรื่องอย่างมีลำดับขั้นตอนนะคะห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆในอาคารแห่งหนึ่งผู้คนกำลังวุ่นวายอยู่กับการทำงานอย่างเร่งรีบทางโต๊ะด้านซ้ายชายคนหนึ่งกำลังจับจ้องอยู่ที่คอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงานของเขาเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารที่วางอย่างไม่เป็นระเบียบมากนักหญิงวัยกลางคนเดินผ่านโต๊ะทำงานของชายผู้นั้นอยู่หลายครั้งในมือของเธอมักจะถือเอกสารอยู่เสมอโต๊ะทางด้านขวามีภาพของหญิงสาวคนหนึ่งเธอเปิดหนังสือเล่มโตครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะลงมือเขียนบางอย่างลงในเอกสารงานที่วางอยู่คู่กันภาพเหล่านี้มักจะเห็นเป็นประจำทุกวันอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะคะอันนี้เขาพูดถึงอะไรคะนักเรียนใน บทความหรือข้อความนี้ในข้อความนี้เขาพูดถึงอะไรคะ เขาบรรยายถึงอะไร สรุปสิ
บรรยายถึงคนรอบๆตัวค่ะ
อ่าหมายถึงคนรอบๆตัวใช่ไหมคะว่าเขากำลังนั่งทำงานกันอยู่ทุกวัน แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำเหมือนเดิมทุกวันนะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องจากการมองในสายตารอบๆของเขานะคะ ต่อมาประเภทที่สองพรรณนาโวหารนะคะคำว่าพรรณนาโวหารเนี่ยก็คือการเขียนเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีการใช้คำสรรคำหลักคำนะคะ ที่มันดูถ้าเราพูดภาษาทั่วไปก็คือมันจะดูโอเวอร์มากกว่าบรรยายนะคะ ซึ่งอันนี้จะเหมาะสำหรับการพรรณนาความงามของธรรมชาตินะคะ ความงามของธรรมชาติสถานที่ความงามของผู้หญิง แล้วก็พรรณนาความรู้สึกของเรานะคะอ่ะตัวอย่างเมื่อกี้กับอันนี้มันคืออันเดียวกันนะคะ เห็นไหมตัวหนังสือสีแดงเนี่ยนะคะ ตัวหนังสือสีแดงเนี่ยมันเป็นการพรรณนานะคะ เป็นการพรรณนาหรือมีการสรรคำที่มันดูอลังการมากกว่าการบรรยายนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการบรรยายเนี่ยก็อาจจะใช้ข้อความเพียงแค่ตัวหนังสือสีดำก็ได้แล้วนะคะ ก็บรรยายให้เห็นภาพแล้วว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรนะคะ แต่พอมันเป็นพรรณนาปุ๊บมันก็ต้องมีการสรรคำแล้วก็ประณีตคำมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ายามเช้า เห็นไหมคะ ถ้าเราบอกแค่ว่ายามเช้าเราก็รู้แล้วนะคะ แต่ถ้ามันเป็นพรรณนามันก็ต้องมีการใช้คำที่มันอลังการมากกว่านะคะ ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ายามเช้า หญิงสาวกำลังนั่งผัดแป้งอยู่หน้ากระจก มือเรียวยาวบรรจงจับที่ปัดแก้มปัดลงบนแก้มขาวเนียนให้ชมพูระเรื่อ ปากบางรูปกระจับ ถูกแต่งเติมด้วยลิปสติกสีแดงสด ดวงตากลมโตคู่สวยบรรจงวาดให้มองดูโครงหน้าสวยได้รูปของตนอย่างพอใจนะคะมีคำว่าเห็นไหมเนี่ยมือเรียวยาวนะคะ ให้มันเห็นชัดเจนขึ้นว่ามือเนี่ยลักษณะยังไงนะคะ แก้มขาวเนียนนะคะ อมชมพูระเรื่อ ชมพูระเรื่อก็คือชมพูอ่อนๆนะคะ ถ้าเป็นการบรรยายก็จะบอกว่าปากถูกแต่งเติมด้วยลิปสติกสีแดง แต่อันนี้เขามีการบรรยายให้มันเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าปากบางรูปกระจับ เห็นไหมนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ต่อไป อุปมาโวหารนะคะ นักเรียนจะต้องระวังนะคะ อุปมาโวหารเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับพรรณนามากๆนะคะ มีความคล้ายกันแต่มันจะมีคำที่บ่งบอกความเป็นอุปมาอยู่นะคะ อุปมาก็คือการเปรียบเทียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เหมือนกับสิ่งที่เรานำมาเปรียบเทียบนะคะ คือเปรียบเทียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่ง ก็คือเปรียบเทียบสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ แต่คำที่เราจะสังเกตนะคะ ก็อาจจะเป็นคำว่าดุจดังเหมือน ดังเหมือนคำว่าเหมือนอย่างเงี้ยนะคะ หล่อปานเทพบุตรแบบนี้นะคะ ที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ ดุจดังเหมือนราวกับเพียงปานนะคะ ถ้าเราท่องคำเหล่านี้ก็จะปรากฏในอุปมานะคะ ปรากฏในอุปมามีคำว่าดุจดังเหมือนราวกับเพียงปานไหนนักเรียนลองเปรียบเทียบซิถ้านักเรียนเปรียบเทียบนักเรียนจะเปรียบเทียบใช้อุปมายังไงบ้าง ยกตัวอย่างสิคะ ยกตัวอย่างสิเดี๋ยวลองยกตัวอย่างอุปมาสิคะที่มีการเปรียบเทียบ อ่า อย่างเช่นทิติมาสวยเหมือนนางฟ้า ง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่ามาดูตัวอย่าง อ่าดูตัวอย่าง นักเรียนเห็นคำว่าอะไรในตัวอย่างถึง เรียกได้ว่าเป็นอุปมาค่ะ ดูซิในข้อความเนี่ย ดอกสีแดงของต้นหางนกยูงสองข้างทางผ่านตาไปอย่างรวดเร็ว รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนลอยในอากาศ ในตัวของกะทิเบาโหวงเหมือนกล่องเปล่ายังไงอย่างนั้น มันมีการเปรียบเทียบยังไงคะ
มันใส่คำว่าเหมือนไปครับ
อ่า มันมีการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ กับคำว่าเหมือน เนี่ยเห็นไหมเบาเบาหวิวเหมือนกล่องเปล่านะคะ เปรียบเทียบความเบากับกล่องที่กล่องเปล่าที่มันเบาเหมือนกันนะคะ โดยมีคำว่าเหมือนนะคะ แต่ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยก็อาจจะเป็นพรรณนาได้ แต่ถ้ามันมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นอุปมาทันที เพราะฉะนั้นเรียนจะต้องระวังพรรณนากับอุปมานะคะ ต้องหา keyword ของมันให้ได้นะคะ ว่ามันมีอยู่ไหม ถ้ามันมีก็แสดงว่าเป็นอุปมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนเรือจ้าง นักเรียนก็คงเปรียบเสมือนผู้โดยสารเรือนะคะ เห็นไหม เขาใช้คำว่าเปรียบเสมือน ซึ่งอันเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้ว ถ้ามันมีข้อความในลักษณะนี้นะคะ แต่บางทีมันอาจจะไม่มีคำว่าเปรียบคำว่าเหมือน อาจจะใช้คำว่า ดุจ ดัง ราว ราวกับ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า เราขอดูแค่ตัวสีแดงนะคะ เราจะได้ไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมาเทศนา คำว่าเทศนา ถ้าเราพูดถึงการเทศ การเทศก็จะต้องเป็นการสั่งสอนหรือให้ข้อคิด เทศนาโวหารก็เหมือนกันนะคะ ข้อความไหนที่เราอ่านแล้วมันเหมือนเป็นการสั่งสอนหรือชักชวนให้เราคล้อยตามนะคะ แสดงว่าเป็นเทศนาโวหารนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจูงใจให้ผู้อ่านเกิดความเลื่อมใสและก็ศรัทธาหรือเชื่อฟังทำตามในสิ่งที่ข้อความนั้นเขาต้องการที่จะสอนเรานะคะ เทศนาโวหารตัวอย่างนะคะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่ไม่อาจคดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน บทนี้เขาต้องการสอนอะไรคะนักเรียน เขาบอกว่าอะไร
อย่าไว้ใจใครง่ายๆครับ
อ่า ไม่ต้องไว้ใจใครง่ายๆนะคะ นั่นแหละ ก็อย่าไว้ใจมนุษย์นะคะ เพราะว่าใจคนเรายากแท้หยั่งถึงนะคะ เถาวัลย์มันยังมีการเลี้ยวคดไปเรื่อยๆ ใจคนก็อาจจะคดได้เหมือนกันนะคะ มันมีคำว่าเหมือนก็จริงนะคะ แต่ว่าเนื้อหาของมันเป็นในลักษณะของการสั่งสอนก็เลยกลายเป็นเทศนาโวหารนะคะ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาสั่งสอนเกี่ยวกับอะไรเขาให้ข้อคิดเกี่ยวกับอะไรนะคะเขาบอกว่าการอบรมสั่งสอนลูกเคร่งครัดมากเกินไปก็อาจจะเป็นผลร้ายได้เหมือนกัน นะคะนี่คือใจความหลักๆของเขาที่เป็นการสั่งสอนส่วนข้างหลังเนี่ยก็อาจจะเป็นการอธิบายว่าอบรมสั่งสอนลูกทำยังไง นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงดูเลี้ยงลูกที่ดีก็คือเดินตามทางสายกลางอย่าให้ตึงหรือหย่อนเกินไปควรเปิดโอกาสให้เด็กหรือลูกได้ใช้ความคิดได้ทดลองได้มีประสบการณ์ต่างๆได้เรียนรู้วิธีช่วยตัวเองได้ฝึกแก้ปัญหาของตนเอง ให้มากส่วนที่จะควบคุมควรเป็นแต่เรื่องกรอบของกฎและศีลธรรมเท่านั้นการสอนให้เขาได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ที่พอใจให้มากย่อมดีกว่าการ ตั้งข้อห้ามหรือการทำตามสั่งแต่ฝ่ายเดียวนะคะก็เป็นการให้ข้อคิดเกี่ยวกับ การเลี้ยงดูลูกนะคะ และสุดท้าย นะคะสาธกยกตัวอย่างนะคะ บางคนอาจจะเคยจำว่าท่องให้มันสอดคล้องกันก็คือสาธกยกตัวอย่างนะคะ ประเภทสุดท้ายประเภทที่ห้าคือสาธกโวหารนะคะแน่นอนนะคะว่าในข้อความนั้นจะต้องมีการยกตัวอย่างหรือเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาประกอบเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีอาจจะมีการสอดแทรกเข้าไปเกี่ยวในเรื่องของการพรรณนาแล้วก็เทศนาด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูประเด็นหลักๆสำคัญนะคะมันอาจจะเหมือนการสั่งสอน นะคะอาจจะเป็นเทศนาแต่ถ้ามันมีการยกตัวอย่างเมื่อไหร่นะคะเราก็ ตอบ เป็นสาธกหรือถ้าเขาให้ตอบได้สองอย่างนะคะเราก็ตอบไปเลยสองอย่างก็ได้นะคะบางทีในบางบทความเนี่ยที่มันมี ขนาดหลายบรรทัดนะคะก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งโวหารก็ได้นะคะ มาดูนะคะอันนี้เขายกตัวอย่างเหตุการณ์ว่าในน้ำมีปลาฉันใดในเมืองใหญ่ก็ยัง มีคนที่มีน้ำใจฉันนั้นนะคะเห็นไหมเขายกตัวอย่างจากนั้นเขาก็ยกตัวอย่างประกอบเหตุการณ์นะคะ ประสบการณ์ของเขานั่นเองเขาบอกว่าแม้เราเคยได้ยินมาว่าคนเมืองหลวงไม่มีน้ำใจไม่ช่วยเหลือผู้อื่นแต่เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาก็ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินมาไม่ได้เป็นความจริงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันทุกคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันต่างช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและแบ่งปันอาหารในยามที่ขาดแคลน นี่คงเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าคนเมืองหลวง ไม่ได้แล้งน้ำใจอย่างที่คิดนะคะอ่ะเห็นไหมเขาพูดถึงว่าในเปรียบเทียบว่ามีน้ำมีปลาฉันใดในเมืองใหญ่ก็มีคนมีน้ำใจฉันนั้นนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์ประกอบว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ได้ช่วยเหลือกัน นะคะ ภารกิจของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่แบ่งกลุ่มแบ่งทีมใดๆทั้งสิ้นนะคะใครตอบคนนั้นก็ได้ไปวันนี้จะเป็นในลักษณะของการตอบคำถามที่มีตัวเลือกให้นะคะอันนี้เราคงไม่ต้องลองเล่นอะไรทั้งสิ้นนะคะเราก็ตอบได้เลยนะคะมีคำถามแล้วก็มีคำตอบสี่ตัวเลือกนะคะในแต่ละข้อเนี่ยใครจะตอบอะไรก็ได้กอไก่ขอไข่คอควายงองูนะคะก็เลือกตอบมานะคะ คนที่ตอบถูกเท่านั้นถึงจะ ได้คะแนน นะคะหลังจากที่ครูอ่านโจทย์แล้วก็ คำตอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะให้เวลาตอบอยู่เพราะว่าในเรื่องนี้มันเป็นโวหารการเขียนแต่ว่าตัวเลือกเนี่ยไม่ยาวนะคะครูตัดทอนมาแล้วแหละนะคะทบทวนโวหารของเรามีอะไรบ้างคะนักเรียน มีอะไรบ้าง
บรรยายโวหารค่ะ
อ่าบรรยายอะไรอีก
พัฒนา
เทศนา
โวหารครับ
พรรณนาเทศนาอุปมาสาธกนะคะมีห้าชนิดแล้วแต่ใครจะท่องสลับหน้าหลังก็ได้นะคะแต่ว่าต้องครบห้าชนิดนี้
มาดูข้อที่หนึ่ง นะคะ ข้อใดกล่าวถึงความหมายของสำนวนโวหารในภาษาไทยไม่ถูกต้องนะคะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะกอไก่บรรยายโวหารคือการอธิบายเรื่องราวขอไข่พรรณนาโวหารคือการเปรียบเทียบคอควายเทศนาโวหารคือการสั่งสอนงองูสาธกโวหารคือการยกตัวอย่าง นะคะ จับเวลาสิบวินาทีนะคะข้อนี้ง่ายๆ ตอบคนละหนึ่งครั้งนะคะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง หมดเวลาค่ะเอาปลาปากกระเป้าไปห้าตัวนะคะหมดเวลาที่ธนชานะคะ อ่าเพราะว่าข้อนี้มันไม่ยากมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วอ่ามีคนตอบงองูกับขอไข่นะคะมีคนตอบงองูกับขอไข่ มาดูข้อ ที่เพื่อนไม่ตอบกอไก่บรรยายโวหารคือการอธิบายเรื่องราวเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ คอควายที่ไม่เลือกเนี่ยก็ถูกต้องแล้วเทศนาโวหารก็คือการสั่งสอน นะคะวิธีการสังเกตนะคะ ตัวเลือกเนี่ยนะคะดูงองูสาธุที่ครูให้เรียนท่องไปก็คือสาธุยกตัวอย่างมันเป็นคำคล้องจองเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือขอไข่การเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเป็นอุปมานะคะตอบขอไข่ ผู้ที่ได้คะแนนไปในรอบนี้นะคะก็คือกิตติชัย ปิยชาติจันคงสุวรรณกุลธิดากิติเมธดวงกมลณัฐนิชาพัฒน์ ธนาชัย ทันชนกจุธามาศพานุมาตรเจรพัฒน์ทัศกรทิติมาพลอยนภัสวริศลานพรัตน์ปิยฉัตรเบญจวรรณทิติศักดิ์ธนชาอิสราพรชุติเทพพิยดา อ่ะ capture ไว้ก่อนหนึ่ง อ่ะ capture ไว้ก่อนนะจ๊ะ
ครูครับคนที่ตอบแล้วตอบอีกได้ไหม
อ่ะก็ตอบข้อต่อไปตอบใหม่นะคะข้อต่อไปเริ่มใหม่อ่ะข้อต่อไปจะอยู่หลังปลาปากกระเป้าของครูนะคะข้อต่อไปข้อที่สองค่ะ ห้าคะแนนนะจ๊ะวันนี้ห้าข้อ อ่าตอบขอไข่หัวใจร่วงลงมาเลยนะจ๊ะ ต่อไปประโยคใดใช้พรรณนาโวหาร ข้อไหนเป็นพรรณนากอไก่การอ่านเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรียนได้ผลดีขอไข่เราทุกคนมักเลือกมองแต่สิ่งที่อยากมองรู้ในสิ่งที่อยากรู้คอควายพระอาทิตย์ทอแสงอ่อนละมุนสาดส่องลงมาบนพื้นระยิบระยับตางองูเมื่อตัดสินใจแยกทางกันและเขาเดินจากไปเธอก็ร้องไห้ประหนึ่งว่าใจจะขาด อ่ะ นับถอยหลังสิบวินาทีสุดท้ายนะคะส่งคิงคองไปนะคะหลังคิงคอง อุรังอุตังนะคะ หลังอุรังอุตังตัวนี้นะคะจะหมดเวลาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะนาฬิกาเดินไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าเป็นเข็มของครูปวิธิดาเองนะคะคำตอบนะคะนี่ตอบถูกกันหมดเลยนะคะ คำตอบนะคะก็คือข้อ คอควาย ข้ออื่น ข้อกอไก่คืออะไรคะ กอไก่ประเภทไหนช่วยกันตอบสิ กอไก่เป็นอะไร กอไก่คืออะไรคะ
เทศนา
เป็นเทศนาให้ข้อคิดเหรอคะอ่ะกอไก่กับขอไข่เนี่ยเป็นเทศนาส่วนงองูเนี่ยเป็นอะไรคะ
เทศนา เป็นบรรยาย
งองูเป็นบรรยายเหรอดูดีๆนะ ประหนึ่งว่าประหนึ่งว่าเนี่ยมีการเปรียบเทียบนะคะเขาร้องไห้ประหนึ่งว่าใจจะขาดเพราะฉะนั้นเขาเปรียบเทียบว่าคนเนี่ยร้องไห้เหมือนใจจะขาดเพราะฉะนั้นงองูเป็น อุปมา นะคะอ่าเราต้องข้อที่มันไม่ถูกเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์กันไปด้วยว่ามันไม่ถูกเพราะอะไรนะคะอ่าต่อมาหลังคิงคองของเราข้อที่สาม อ่าเหลือเวลาสิบห้านาทีได้อยู่ข้อที่สามไปค่ะข้อใดใช้โวหารต่างจากข้ออื่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแล้วว่าข้อไหนเป็นโวหารชนิดเดียวกันแล้วข้อไหนที่ไม่เหมือนข้ออื่นนะคะมีการวิเคราะห์แล้วนะคะกอไก่น้ำไหลลงสู่ทิศใต้ก่อนจะถึงน้ำตกขอไข่สายน้ำไหลเอื่อยๆผ่านโขดหินไปอย่างสงบคอควายดอกไม้หลากสีชูช่อแกว่งไกวไสวไปตามแรงลมงองูท้องฟ้าสีครามสดใสโอบคลุมไปด้วยปุยเมฆขาวสะอาดข้อไหนใช้โวหารต่างจากข้ออื่น แสดงว่าสามข้อที่เหลือเนี่ยเป็นโวหารชนิดเดียวกันแต่มีอยู่หนึ่งข้อที่ต่างจากเพื่อน อ่าดูดีๆมันชัดเจนอยู่นะคะข้อนี้ อ่าตอนนี้คำตอบหลากหลายมากค่ะ อ่าเราจะนับสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นอาจจะมีบางคนลอกเพื่อนส่งปลาหมึกไปค่ะส่งหมึกแดงไปนะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะนาฬิการวดเร็วมันแหละมากค่ะเพราะว่าเราเป็นคนรวดเร็วนะจ๊ะ อ่าในข้อความนี้นะคะในช้อยเนี่ยมี บรรยายกับพรรณนา นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ต่างจากข้ออื่นก็คือกอไก่ นะคะข้ออื่นเป็นพรรณนาโวหารหมดเลยยกเว้นข้อกอไก่เป็นบรรยายนะคะบรรยายก็คือเขาบอกแค่ว่าเนี่ยน้ำมันไหลไปทางทิศใต้ก่อนที่จะถึงน้ำตกเห็นไหมเขาเป็นการบอกเล่าการไหลของน้ำเฉยๆนะคะส่วนข้ออื่นเนี่ยเห็นไหมสายน้ำไหลเอื่อยๆแสดงว่าเนี่ยเขามีการใช้คำว่าเอื่อยๆค่อยๆไหลไปอย่างสงบเลยนะเนี่ยผ่านโขดหินไปอย่างสงบ นะคะมีคำว่าชูช่อแกว่งไกวไสวไปตามแรงลมนะคะสีครามสดใสครามธรรมดาก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นครามสดใสด้วย ปุยเมฆปุยเมฆธรรมดาก็ไม่ได้ต้องมีปุยเมฆขาวสะอาดด้วยอย่างนี้นะคะ อ่า ผู้ที่ตอบถูกข้อนี้นะคะก็คือธนวัน ธนวันณัฐชาเดี๋ยวจะ capture นะคะธนวันณัฐชาปิยฉัตร ดวงกมลพลอยนภัส นะคะ ทัศพัสกรปิยฉัตรทิติมาจิรศักดิ์เจตนิพัฒน์เบญจวรรณธนาชัยอิสราพรทันชนกธนัชชา บุญยวีพานุมาตรบันทิตากิจชัยพิยาดานวพลทิติศักดิ์นะคะ ทิติศักดิ์นพรัตน์กิติเมธพักหายใจสองวิมาค่ะข้อที่สี่ใครยังไม่ได้เลยต้องรีบนะคะต้องรีบเราต้องช่วยเหลือตัวเองตามข้อคิดในบทความที่ครูยกมานะคะข้อที่สี่หลังปลาหมึกนะจ๊ะไปจ้ะข้อใดเป็นอุปมาโวหารอุปมาโวหารหา keyword ให้เจอสถานที่แห่งนั้นร่มรื่นตั้งอยู่ที่ริมบึงใหญ่นายหาชามทะลุมาวางไว้นอกชานหลังบ้านคอควายหัวใจเต้นเหมือนกับจะระเบิดออกมาภายนอกงองูเสียงปืนต่อสู้อากาศยานได้ดังสนั่นจนกระเทือนเจ็บแก้วหู อย่างรวดเร็วนะจ๊ะ เราจะเริ่มนับถอยหลังกันนะคะข้อนี้มันชัดเจนมากเอาน้องเต่าไปจ้ะใครช้าก็เป็นเต่านะจ๊ะ ห้าสี่สาม นับแค่ห้าเองเหรอได้ไงบอกห้าสี่สามสอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เอาเต่าไปใครตอบหลังจากนี้เอาเต่าไปนะคะ ข้อนี้ที่ให้เวลาน้อยเพราะอะไรเพราะอุปมาครูบอกแล้วถ้าเราหา keyword ของมันเจอเราก็จะตอบได้เลยโดยไม่ต้องไปพิจารณาว่าวิคำมันสวยหรูไหมในข้อนี้มันมีคำว่าอะไรคะในในตัวเรื่องเนี่ยมันมีอยู่คำที่มันเป็นอุปมาอยู่คำว่าอะไรคะ
เหมือนครับ
อ่าเหมือนคือคอควายนะคะเหมือนเปรียบเทียบว่าหัวใจมันเต้นแรงมากนะคะเต้นแรงมาก คำว่าดังสนั่นเนี่ยคำว่าดังเนี่ยก็เป็นอุปมานะคะถ้า ถ้ามันอยู่ในความหมายที่เป็นเปรียบเทียบแต่ดังในที่นี้มันเป็นการบอกว่าเสียงดัง นะคะแต่ถ้าเราเจอที่อื่นเนี่ย คำว่าดังนะคะ ก็อาจจะเป็นอุปมาได้เหมือนกัน อ่ะข้อสุดท้ายนะคะยังไม่ได้ capture เลยนะคะเดี๋ยวขอ capture ก่อน นะคะเดี๋ยวครูจะไปนี่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันช้า อ่ะก็ถูกหลายคนอยู่นะคะ ก็ทุกคนที่ตอบมานะจุดๆนี้นะคะก็ถูกกันหมดเลย อ่าหลังน้องเต่านะคะหลังที่ธนชาบอกเหมือนกับนะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้าย ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกซึ่งเป็นรากฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจากข้อความนี้ใช้โวหารชนิดใดกอไก่บรรยายโวหารขอไข่พรรณนาโวหารคอควายเทศนาโวหารและงองูสาธกโวหาร ตอบจ๋าที่รักจ๋าอันไหนจ๊ะ อ่าอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ อ่าอย่างรวดเร็ว อ่าใครยังไม่ตอบรีบตอบนะจ๊ะเขียนให้ถูกต้องนะจ๊ะห้ามใส่ตัวอื่นมานะจ๊ะกอไก่ก็คือกอไก่นะคะมีช้อยถึงงองูนะจ๊ะ อ่า คำตอบในข้อนี้ นะคะ คำตอบในข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะถ้าลักษณะของการเขียนบรรยายเนี่ยจะพบมากเลยนะคะจะพบในหนังสือเรียนนี่แหละเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนนะคะเป็นหลักอยู่แล้วนะคะก็คือบรรยายโวหารนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เอาดิฉันลืมใส่ เอามาลายไปนะคะอ่าหมดที่ทันชนกนะคะ อ่าคนที่ตอบมาก็ถูกหมดเลยนะคะเห็นไหมไม่ยาก นะคะ capture ก่อน
อ่าโอเค นักเรียนไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้
อ่าโอเคนักเรียนไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ครับ